สองแต้มเหมือนเดิมโอ้โหดูช่อนด้วย นี่เอาไปเก็บก่อนไปรวมกับถังมัน นี่ ไอ้ช่อน ไอ้โด ฝีมืออ่อนก็มีเผาโอ้ยสุดยอด ไปดูหมายดูหมายโอ้โหหมายโคตรสวยอ่ะ นี่ หมายป่าดอกบัว ดงชะโดดงปลาช่อน สุดยอดจริงๆ นี่เผาเลยได้มาแล้วก็เผาเลยโอ้โหปลาช่อนก็ไซส์สวยนะ ไอโดก็ไซส์ สองโล ได้อยู่ แถวแถวบ้าน อืม
พกธรรมชาติ
อืมครบธรรมชาติ
เอ้ยมอส
ครับ
ไปดูปลาก่อนนายงดูปลาก่อน
โอ้ยไม่ต้องห่วงมดมืออยู่ ให้ยงดูอ่ะเละ
รีบ รีบไง
เอ้ยมึงดูอย่างนั้นมึงเฮียมึงพูด
อ่ะเฮียรู้
เชื่อกูดิ
ทำไมมึงพูดตรงๆอย่างนั้นกูก็
นี่ป๋าโจทำน้ำพริก
ไอ้ คนเก่งอยู่ในเล่าด้วยสีมือก็โอเคแล้วนะมึง
มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยเผ็ดไงก็เลยเพิ่มมาเนี่ยเหมือนไม่ค่อยเผ็ดก็เลยตำเพิ่มมาอีก นี่นี่ครกแบบธรรมชาติ เริ่มสุกได้ที่แล้ว
โอ้โห
เออนั่น
สุกงามแล้วพี่น้องพี่น้อง
สุกแล้วสุกแล้ว มึงยกใส่เลย
โอ้โห
ร้อนนะมึงร้อนนะมึง
โอ้โหพี่น้องดู
ไปไปไป
ไปไป
นี่
งามมาก พี่น้องพี่น้อง ถึงเวลาแล้ววันนี้ก็ตกนี่พี่
อยู่ข้างนอก
พี่ดูนะโอ้หลายหลายหลายงานอยู่แต่ก็ได้สองตัว
มันไม่มีสัญญาณอยู่นะบ้านอาจารย์ไม่มีสัญญาณ
วันนี้สุดยอดสุดยอด
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวตื่นตีสองตีสามไป
ได้เรื่องอยู่ อ
ทำซื้อของทำบุญไปหาแกใหม่
บอสสมซานมันเต้
អានេះឃើញល្អជាយើងអាំងនៅចក្រានអាំងចក្រានវា នេះវា នៅខ្ពស់គេដាក់ធុង
ต้องตักใส่นี่นะ
อืมเดี๋ยวจะกู
យើងគឺ សុកល្អ អាបើ យើងអាំងចក្រាន នេះ
โอ้โห โอ้โห
มา
រត់
นี่
เออมันต้องแก่อย่างนี้เออโอ้โห
មិន យើងអាំងនៅសល់ មិនអាំង
ดัง
សល់ហើយ អឺ
พอพอเดี๋ยว
แต่ว่ามันมันมัน
យើងអាំង ជឿយើងវា បានតែខ្មៅ ចេះគេអាំងខ្ពស់ណាគេ អាំង ណា
มันฉ่ำอยู่นะเนาะ
គេអាំង ខ្ពស់ណាវាចិន
ฝีมืออ่อน
ได้กิน
ល្អណា អឺ
ถ้าแห้งกว่านี้พี่โจผมว่ามันก็เนี่ยสวย
เออ โอ้โหไม่ทันเลยครับเปิดก่อนแล้ว เออเฮ้ยโอ้โห
อูร้อนนี่พี่โจร้อน
นี่อันนี้เนื้ออันนี้เนื้อปลาโด
โอ้ เห็นไหม
โอ้โห
สีทุกช็อต
สวยงามมากถามว่าอร่อยไหม
ยังไม่ทันกิน
ถ้าสดๆมันก็อร่อยนะ
ใช่
อย่าให้มันตาย
ยังไม่ทันกินยังไม่ทันกิน
ถ้าตายปุ๊บเราก็ต้องแดดเดียว
ตายก็กินไม่ตายกินยังไง
กินหมดอ่ะ
โอ้โห
ไม่เคยเหลือสักตัว
ฝีมืออ่อนก็มีเผาสุดยอด
อร่อย
โอ้โห พุง พุงปลาชะโด อย่าโลกสวยนะเอออย่าโลกสวย อันนี้พุงปลาช่อนพุงปลาช่อนโอ้โหได้เรื่องแล้วได้ที่แล้ว โอ้โห โอ้โหพุงปลาช่อน นี่นี่ใส่ถ้วยโอ้โห ร้อนร้อนร้อน พุงปลาช่อนพุงปลาช่อน เนี่ยส่วนพุงปลาโดอยู่นี่ อุ้ยไอ ไอหนังอ่ะหนังปลาโดหนังปลาช่อนอย่าไปทิ้งนะโอ้ยอร่อย เนี่ยเผากรอบๆแต่ต้องเผาเป็นนะถ้าเผาไม่เป็นมันจะไหม้ มันจะไหม้แล้วไม่อร่อย นี่หัวปลาโดหัวปลาช่อน เผาไว้เผาไว้อร่อยอร่อย